สะพัด "ทักษิณเตรียมยกทัพลงพื้นที่เปิดเวทีปราศรัยช่วยหาเสียงชิงนายกอบจ.เชียงราย 5 มกราคมนี้ มีรายงานจากทีมงานเลือกตั้งนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงรายของพรรคเพื่อไทยว่า ช่วงสุดสัปดาห์นี้ วันอาทิตย์ที่ 5 มกราคม 2568 นายทักษิณ ชินวัตรจะเดินทางมายังพื้นที่จังหวัดเชียงราย เพื่อช่วยหาเสียงให้กับนางสลักจิต ติยไพรัช ผู้สมัครชิงตำแหน่งนายกอบจ.เชียงราย ที่ลงในนามพรรคเพื่อไทยอย่างเป็นทางการ สำหรับนางสลักจิตคืออดีตนายกองค์การบริหารส่วนเชียงราย ภรรยาของนายยงยุทธ ติยไพรัช อดีตประธานรัฐสภา นักการเมืองภาคเหนือคนสนิทของนายทักษิณ และเป็นมารดาของนายปิยรัตน์ ติยไพรัช หรือว่าโฮม สส.จังหวัดเชียงราย พรรคเพื่อไทย มีรายงานแจ้งว่านายทักษิณจะเดินทางมาแบบเช้าเย็นกลับ ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ลงพื้นที่หลายจุด และนี่จะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ของพรรคเพื่อไทย ที่จะต้องคว้าเก้าอี้มาครองให้ได้อีกพื้นที่หนึ่ง เพื่อสนามการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคต